สวัสดีค่ะ กลับมาต่อนะคะ ถึงแล้วแล้วนะ เราจะมาต่อด้วยเรื่องของ กฎรถสวนนะคะ ว่ารถสวนเราจะยึดหลักยังไง ดูยังไงนะว่าเราจะมีหลักยังไงบ้าง หลักของนะคะ รถสวนทางรถสวนกันนะคะ วิธีดูก็คือคันไหนไปก่อนไปหลังในกรณีรถสวนกันเนาะ วงเลี้ยวแคบไปก่อน วงเลี้ยวกว้างนะคะ อย่างเมืองไทยเราก็วงเลี้ยวแคบก็คือเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอะเนาะ แต่ที่นี่เขาขับรถทางขวา วงเลี้ยวแคบก็คือเลี้ยวขวานะคะ วงเลี้ยวแคบไปก่อน นั่นคือเลี้ยวขวานะคะ ข้อต่อไปคือวงเลี้ยวกว้างให้รอ วงเลี้ยวกว้างคือเลี้ยวยังไง วงเลี้ยวกว้างคือเลี้ยวซ้ายนะคะ ให้รอก่อนนะคะ แล้วก็ รถทางตรงไปก่อนนะคะ รถทางตรง รถที่วิ่งทางตรงไปก่อนนะคะ ส่วนรถที่เลี้ยวให้รอ รถทางตรงไปก่อน รถที่เลี้ยวให้รอนะคะ นี่คือกฎเขานะคะ การดูที่ที่ถนนนะคะ ว่าถนนเส้นไหนไปก่อนไปหลังเนี่ยดูรถที่ขึ้นมาจากทางดิน ขึ้นมาจากปัดเจที่ขึ้นมาจากข้างทางนะคะ ถึงแม้จะมาทางขวา ก็ให้รอก่อนนะคะ ไม่ให้ไปก่อนนะ รถที่ขึ้นมาจากข้างทางนะ ขึ้นมาขึ้นมาจากปัดเจนะคะ ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไปก่อน ทางเล็กๆข้างทางอะไรเงี้ยค่ะ รถที่มี รถที่มี ฟันฉลามที่จอดหลังฟันฉลามนะคะ คือต้องไปทีหลัง นะคะ ต้อง คือต้องไปทีหลังล่ะ ต้องไปทีหลังนะคะ รถที่รถที่จอดมีฟันฉลามอยู่ คุณต้องรอ คุณต้องไปทีหลังนะคะ เอ่อ ต้องเวลาดูว่าคันไหนไปก่อนไปหลังเนี่ย ให้ดูรถทุกคันนะคะ ให้ดูรถทุกคัน ให้ดูทุกคันแล้วก็ทุกทางด้วยนะคะ ไม่ใช่มาดูแค่ของตัวเองก็คือของตัวเอง แล้วก็ต้องไม่ใช่ดูแค่ตัวเองนะคะ ให้ให้ดูรถทุกคันและทุกทางด้วยนั่นคือวิธีดูว่าใครไปก่อนไปหลังนะคะ โอเค เรียงลำดับการไปก่อนไปหลังคือถนนเท่ากัน ขวาไปก่อน ถนนเท่ากันดูยังไง คือไม่ใช่เส้นไหนเป็นทางเอก แล้วไม่ใช่เส้นไหนเป็นทางรอง แล้วก็ไม่มีว่าใครเป็นทางหลัก ไม่มีฟันฉลาม นั่นคือคุณเสมอภาคกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เอาริดด้วยนะ เป็นถนนที่เสมอภาคกัน คือวิธีดูคือรถที่มาขวาไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของเอาริดก็คือถ้าเอาริดก็คือเขาต้องรอทุก weggebruiker ไปก่อนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเอาริดก็คือในเคสเสมอภาคกัน คือถนนเสมอกันไม่มีฟันฉลาม ไม่มีใครเป็นทางหลัก ไม่มีใครเป็นทางรอง รถมาขวาต้องได้ไปก่อนนะคะ แล้วก็การเรียงลำดับ การไปก่อนไปหลัง ถนนเท่ากัน รถที่มีด้านที่มีฟันฉลามรถที่ต้องไปทีหลังอะเนาะ ตรง ที่มีฟันฉลามคือต้องรอไปทีหลังเขา แล้วก็ต้องดูรถทุกคันทุกทางไม่ใช่ดูแค่รถตัวเองด้วยนะคะวิธีการใครไปก่อนไปหลังนะคะ การเรียงลำดับการไปก่อนไปหลัง ถนนเท่ากัน ขวาไปก่อน แล้วก็ไม่มีใครไปทางเอก และไม่มีฟันฉลามคือถนนคุณเท่ากัน ไม่มีใครเอาดิออกมา คือคุณเสมอภาคกันรถทางขวาไปก่อนนะคะ แล้วก็ รถมีรถสวน รถมีการสวนทางกันมีรถใช้เส้นทางเดียวกันคือรถสวนนะคะรถสวนคือรถตรงไปก่อนรถเลี้ยวใครที่เลี้ยวเราก่อนนะคะส่วนเลี้ยววงแคบไปก่อนเลี้ยววงกว้างเลี้ยววงแคบคือเลี้ยวขวาดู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 นะถนนอยู่อย่างนี้เราเราเลี้ยววงกว้างเลี้ยวซ้ายถ้าเราเลี้ยวขวาเราไปอย่างนี้หักเต็มนะคะนั่นคือ การดูนะคะมาเราดูยังไง เอ่อการการการดูการลำดับนะคะคือวิธีจุดแรกเลยคือดูมีรถกี่คัน มีรถกี่คันในภาพนั้นนะคะวิธีดูมีรถกี่คัน ฟันฉลามอยู่หน้าอยู่หน้าใครบ้าง มีฟันฉลามอยู่หน้าใครบ้าง ดูใครเลี้ยวดูใครตรงดูว่าใครรถคันไหนจะเลี้ยวรถคันไหนจะตรงวิธีดูนะ วงเลี้ยวใครสั้นวงเลี้ยวใครแคบวงไม่ไม่วงเลี้ยวใครสั้นวงเลี้ยวใครยาวสั้นก็คือแคบยาวก็คือกว้างนะคะวงเลี้ยวกว้างวงเลี้ยวแคบให้ดูตรงนี้นะคะก็คือถนนการรวมถนนถ้าเราเจอคำศัพท์ว่า tafel aansluiting มันคืออะไรนะคะ การรวมถนนคือทางด่วนจากสี่เลนมาเป็นสามเลนเขาเรียกว่า tafel aansluiting นะคะลดเลนจากสี่มาเป็นสามเลนกลางเชื่อมเข้าหากันนั่นคือ tafel aansluiting นะคะโอเคมาต่อกันนะคะ ขบวนรถขนศพขบวนรถทหารเรามีวิธีการดูยังไงนะกลับมาตรงจุดนี้อีกนิดนึงนะคะ ถ้ารถนั้นผ่านขึ้นถนนขึ้นมาแล้ว ต้องให้เขาไปก่อนทั้งขบวน นะคะขบวนนะฟังดีๆมันมีวิธีดู ขบวนรถขนศพ รถทหารที่มาเป็นขบวนถ้ารถนั้น ถ้ารถนั้นผ่านขึ้นถนนขึ้นมาแล้ว ต้องให้เขาไปก่อนทั้งขบวน ขบวนรถทหารมาทางซ้ายกับ ถนนที่เสมอกันนะคะเขาเข้ามาทางซ้ายถนนที่เสมอกันไม่มีเครื่องหมายฟันฉลามและไม่ใช่ทางหลัก ถ้าหัว ขบวน ผ่านไปแล้วถ้าหัวขบวน คือรถคันแรกคันหัวขบวนผ่านไปแล้วต้องให้ผ่านไปทั้งขบวน แสดงว่าเราเสมอภาคกันถ้าเขาขึ้นมาแล้วต้องให้เขาผ่านไปทั้งขบวนอ่า แล้วก็ เราจะตรงไป ถนนเราเป็นทางหลักมีเครื่องหมาย ฝรั่งสแวกอยู่นะคะ และขบวนมีเครื่องหมาย Haitanden Haitanden มีฟันฉลามอยู่นะคะและขบวนยังไม่ผ่านเข้ามาในถนนขบวนยังอยู่หลัง Haitanden อยู่เลย ไม่ต้องรอให้เขาผ่านไปก่อนเราได้ไปก่อนนะคะเราเป็นทางหลักและเขาเป็นทางรองด้วยและเขายังไม่ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ขบวนรถทหารคันแรกผ่านเราไปแล้วขบวนผ่านไปแล้วอีกคันยังไม่ผ่าน อีกคันยังไม่ผ่านคือยังยังอีกคันยังไม่ผ่านเครื่องหมายฟันฉลามเลยนะคะเราเป็นทางหลัก เราเป็นทางหลัก เราจะตรงไปด้วยเราเป็นทางหลักเราจะตรงไปนะคะแบบนี้เราไม่ต้องให้ทั้งขบวนผ่านไปก่อนเราสามารถตัดขบวนได้เลยนะคะเป็นลักษณะสี่แยกนะคะ แต่เราเป็นทางหลักนะคะแต่เราเป็นทางสิทธินี้ได้เฉพาะเราเป็นทางหลักเท่านั้น ก็คือ วิธีการจำจำเนาะถ้าทางเสมอกัน ถ้าทางเสมอกันน่ะถ้าเขาขึ้นมาแล้วน่ะเขาได้ไปก่อน นะคะที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะ ทางเสมอกัน เราเขาเขาเขาได้ไปก่อนแต่ถ้าเราเป็นทางหลักเราสามารถผ่าขบวนได้ คือเขายังขึ้นมายังไม่หมดก็คือถ้าเราอีกคันนึงอยู่หลังไฮตันเดินอีกคันนึงผ่านไปแล้วเราก็สามารถไปได้ถ้าเราเป็นทางหลักแล้วเราไปตรงถ้าถนนเสมอภาคกันเขาไม่มีไฮตันเดินของเราก็ไม่ใช่ทางหลัก เขามาทางซ้ายแต่เขาขึ้นมาแล้วแต่เขาขึ้นมาแล้วในเคสนี้ก็ต้องให้เขาไปก่อนนะคะให้เขาไปก่อนทั้งขบวนเลย ทางที่เสมอกันไม่มีใคร เป็นหลักหรือเป็นทางรองนะคะถ้าขบวนผ่านเข้ามาแล้ว คันแรก เข้าเข้ามาแล้วต้องให้ทางขบวนผ่านไปเราต้องรอให้ไหมฮะทางที่เสมอกันไม่มีใครเป็นทางหลักหรือใครไม่ไม่มีใครเป็นทางรองก็คือทางเสมอกันไม่มี ทางหลักแล้วก็ไม่มีไฮตันเดิน ถ้าเขาผ่านแล้วคันแรกถ้ารถขึ้นมาแล้วคันแรก เข้ามาแล้ว ต้องให้ทั้งขบวนผ่านไปเราต้องรอนะคะ เอ่อเราอยู่ตรงสี่แยกสถานการณ์นี้เราอยู่ตรงสี่แยก เราน่ะไฟเขียวขึ้นแล้วเราจะไปได้แต่ขบวนที่มาที่มาจากด้านซ้ายเราอะที่มาเข้ามาในถนนอะยังไม่สิ้นสุดเขาก็ยังไปกันเรื่อยๆยังไม่สิ้นสุด ทางที่ใช้เป็นทางเสมอกันคือสองฝั่งเนี้ยเราเป็นทางเสมอกันก็มีไฟแดงนะเสมอกัน ไฟทางเสมอกันไม่มีใครมีเป็นทางหลักแล้วไม่ไม่มีใครเป็นทางรอง แต่ว่ามันจะมีสัญญาณไฟเป็นตัวควบคุมของเรานะขึ้นไฟเขียวแต่ก่อนหน้าคือเข้าไฟเขียวแต่ของเขายังไม่หมดขบวนและของเราก็มาไฟเขียวขึ้น เราต้องรอให้ขบวนสิ้นสุดก่อนนะคะแล้วก็รออยู่ตรงไฟเขียวนั่นแหละ ต้องให้ขบวนผ่านไปก่อนนะคะ ถ้าจะไฟแดงอีกรอบนี้ก็ up to you <laughs> ก็ยังไปไม่ได้ก็คือรอนะคะต้องรอให้เขาผ่านไปก่อน ถ้าเขาผ่านมาแล้วคันแรกขึ้นมาแล้วต้องให้เขาไปก่อนทั้งขบวนนะคะจำไว้ถ้าเขาขึ้นมาแล้ว ต้องให้เขาไปก่อนทั้งขบวนนะคะ ถ้าทางเสมอกันนะรถทหารมาต่อหน้า เขาจะเลี้ยวซ้ายไปเป็นลักษณะสี่แยกเราอยู่ตรงนี้ รถทหารอยู่ตรงหน้าเรา ไม่ใช่ทางตัดนะเขาอยู่ตรงเนี้ย อันนี้มันเข้าข่ายรถสวนเนาะอืมไม่ใช่ใช่ใช่สิเตเตคันลึกมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือข้อนี้ตามกฎรถเลี้ยวขวาหรือว่ารถเลี้ยวซ้ายใครใครวงเลี้ยว แคบกว่าหรือใครวงเลี้ยวกว้างกว่านะคือข้อนี้จะเป็นแบบนี้คือรถทหารมาต่อหน้าอืมเราอยู่นี่เขามาต่อหน้าเรา เขาจะเลี้ยวซ้ายรถทหารจะเลี้ยวซ้ายตีแป๊บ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 จะมาตรงนี้ เราอยู่อีกทางเราจะเลี้ยวขวาเราก็จะเลี้ยวไปนิดนิดนิดของเขาตีแป๊บแป๊บจะมานี่แต่เราจะเลี้ยวขวาเนี่ย มีป้าย stop อยู่หน้าเราด้วย ไม่มีป้ายอื่นมีแค่ป้าย stop ตึงตึงตึง ในเคสนี้เราได้ไปก่อนเพราะวงเลี้ยวเราแคบกว่าและป้าย stop ล่ะไม่มีผลเพราะป้าย stop มีผลกับทางที่ตัดกันคนที่เขาจะมาอย่างเงี้ยแต่รถทหารเข้ามาอย่างนี้เขาไม่ได้มาอย่างนี้นะคะป้าย stop มีผลกับรถทางตัดนะคะ เอ่อป้ายนี้ stop ไม่มีผลเพราะเป็นป้ายของถนนเส้นที่ตัดกันไม่ใช่เส้นรถสวนกันนะคะต้องเป็นใช้กฎรถสวนนะคะ เอ่อรถฉุกเฉินจะเข้ามาเลนกลางรถฉุกเฉินขอทางปิ๊บปิ๊บปิ๊บเข้ามาเกิดอุบัติเหตุหากไม่มี vluchtstrook นะคะ vluchtstrook จะอยู่ขวาในสุดนะคะคือในกรณีที่ไม่มี vluchtstrook เขาก็จะขอเข้ามาเลนกลางนะรถฉุกเฉินจะเข้ามาเลนกลางหากไม่มี vluchtstrook ถ้ามีรถฉุกเฉิน เลน เอ่อไม่มีรถฉุกเฉินก็วิ่งตรง ทางสดัดรถรถฉุกเฉินก็คือ รถฉุกเฉินจะเข้ามาเลนกลางในกรณีที่ไม่มี vluchtstrook อืมถ้ามีถ้ามี vluchtstrook รถฉุกเฉินเขาก็วิ่งตรงเลนสำหรับรถฉุกเฉินก็คือวิ่งเลนขวาสุดนะคะถ้าไม่มีเขาถึงจะขอทางเข้ามาตรงกลางนะเราต้องหลบ หลบให้เขาก็คือ หลบซ้ายหลบขวาให้เขาให้เขาเข้าตรงกลางได้นะ ให้รถบัสไปก่อนในเขตเมืองนอกเมืองไม่ต้องในกรณีมีรถบัสตีไฟปิ๊บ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 ออกนะคะหรือมีมีรถบัสตีไฟปิ๊บปิ๊บปิ๊บออกเราต้องให้รถบัสไปก่อนในเขตเมืองนอกเมืองไม่ต้องนะคะ ถ้ารถบัสยังมีคนขึ้นยังไม่ยังไม่ออกตัว เราก็ค่อยๆผ่านไปช้าๆด้วยความระมัดระวังนะคะถ้ารถกำลังตีไฟออกติ๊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 ก ในเขตเมืองด้วยก็ต้องให้เข้าไปก่อนนะคะในกรณีรถบัสเนาะ แล้วก็ รถบัสไม่ต้องหลบให้ให้ให้เขาโอเคในกรณีมีรถบัสมาเราไม่ต้องหลบให้เขานะคะเพราะรถบัสเขามีเลนของเขาวิ่งต่างหากนะคะเพียงแค่เราไม่ไปวิ่งเลนเขาแค่นั้นเองแต่เขาไม่เข้ามาของเราอยู่แล้วนะคะไม่ต้องหลบนะคะรถบัสเขามีเลนของเขาเองนะคะ ถ้าถนนกว้างพอรถไม่เยอะไม่ต้องหลบ เอ่อรถด่วนไปเองได้ในกรณีมีรถฉุกเฉินมีรถพยาบาลมีรถตำรวจมีรถฉุกเฉินรถดับเพลิงอะไรเงี้ยเขามานะคะก็คือถ้าถนนมันกว้างพอไม่มีรถเยอะถนนว่างๆนี่แหละเราก็วิ่งของเราไปเราไม่ต้องหลบนะคะเราไม่ต้องหลบเข้าเลนจักรยานเราไม่ต้องหลบเข้าสเกชีเพราะว่ารถด่วนพวกนี้เขาเข้าไปของเขาเองเขาจะหลบของเขาเองแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของเราถูกต้องแล้วดีแล้วนะคะ เอ่อรถตำรวจ เปิดไฟมาต้องหลบให้ไหม ถ้าอยู่ใกล้รถบัสเลนรถบัส คำตอบก็คือถ้าตำรวจเปิดไฟปิ๊บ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 มาเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยมันมีเลนรถบัสอยู่ข้างเราต้องหลบให้ตำรวจวิ่งมาเลนนี้เราไหมเขาบอกว่าไม่ต้องเราก็อยู่ของเรานั่นแหละเพราะว่ารถตำรวจเขาก็จะหลบเข้าไปเลนรถบัสของเขาเองเราไม่ต้องหลบเข้าไปนะคะเราเข้าไปไม่ได้รถบัสรถตำรวจเขาได้อภิสิทธิ์พิเศษเขาเข้าไปได้เขาจะหลบเข้าไปของเขาเองเราไม่ต้องหลบให้นะคะเราก็อยู่ของเราไปเพราะว่าตรงนั้นว่างเขาเข้าของเขาเองนะคะ รถติดไฟแดง รู้สึกร้อนจะถอดเสื้อนะคะรถติดไฟแดงร้อนจะถอดเสื้อใส่เสื้อยัดมาหนามากเลยวันนี้ อากาศเริ่มอุ่นละจะถอดเสื้อ จะถอดเข็มขัดแล้วจะถอดเสื้อตรงไฟแดงไม่ได้นะคะห้ามถอดถอดห้ามถอดเข็มขัดห้ามถอดเสื้อตรงไฟแดงนะต้องต้องไปจอดในที่จัดที่ที่ที่จอดรถนะคะแล้วค่อยถอดนะคะแล้วค่อยละถอดเข็มขัดแล้วก็ค่อยถอดเสื้อออกนะคะ เออจะไป ถอดตรงไฟแดงไม่ได้ตรงไฟแดงคือคุณไม่สามารถถอดเข็มขัดนิรภัยได้คุณถอดเข็มขัดนิรภัยในเมื่อคุณจอดแล้วเท่านั้นเพราะว่าบุมเนี่ยเขามาชนท้ายเราเราก็กระแทกได้นะคะก็คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคือห้ามถอดเข็มขัดในขณะที่รถคุณอยู่บนถนนหรือว่าติดไฟแดงนะคะคุณต้องไปจอดในที่จอดแล้วค่อยถอดและถอดเข็มขัดออกแล้วค่อยถอดเสื้อนะคะ รถดับเพลิงจะไป เราอะไฟเขียวรถดับเพลิงมาปุ๊บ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 ปิ้ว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 ตู้ตาดเสียงมันจะร้องดังยาวๆเนาะรถดับเพลิงตู้ตาดตู้ตาดมา เอ่อ รถดับเพลิงมาจะไปเราไฟเขียว เออแต่เราก็ต้องให้รถดับเพลิงไปก่อนเพราะว่า เขาเป็นรถด่วนนะเหตุฉุกเฉินนะคะต้องให้รถดับเพลิงไปก่อนแล้วรอได้นะคะเราเราเป็นรถส่วนบุคคลเราไม่รีบขนาดนั้นนะคะหนึ่งนาทีสองนาทีของเขามีค่ากับชีวิตและทรัพย์สินนะคะของเราเป็นเป็นรถส่วนบุคคลธรรมดา <laughs> โอเค รถรถรถยนต์เล็กการวิ่งรถยนต์เล็กก็คือรถเอ่อรถรถยนต์ที่มีขนาดเล็กที่เราเห็นว่าเป็นรถคนพิการเป็นรถคนแก่ค่ะที่ที่วิ่งได้สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเขาเรียกว่ารถยนต์เล็กเขาว่าอัน brommobiel นะ อ่า brommobiel ถือเป็น motorvoertuig นะคะถือเป็น motorvoertuig ก็ถือว่าเป็นยานยนต์ด้วยนะคะเขาถือว่าเป็นยานยนต์นะรถยนต์เล็กนะที่วิ่งได้สี่สิบห้าเสียงเหมือนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นรถยนต์แต่เสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์วิ่งได้สี่สิบห้าถือเป็น อ่า motorvoertuig นะคะจัดเป็นยานยนต์นะคะ เล็กกว่านี้ไม่ถือเป็นยานยนต์นะคะ motorvoertuig นะต้องเรียกว่ายานยนต์ถ้าเล็กกว่า brommobiel เนี่ยเขาจะไม่ถือเป็น motorvoertuig จุดห้ามแซงมีที่ไหนบ้างโอเคมาถึงจุดห้ามแซงห้ามแซงก่อนทางม้าลาย น่าจะเป็นทางม้าลายเราจะแซงห้ามเลยห้ามแซงก่อนทางม้าลายห้ามแซงใกล้หรือก่อนจะถึงทางม้าลายนะคะใกล้ก่อนจะถึงทางม้าลายเพราะว่าอาจจะมีคนเดินแถวนั้นอันตรายมากนะคะไม่ได้นะคะแล้วก็ห้ามแซงทางโค้งทางโค้งนี่ก็อันตรายเอาห้ามแซงอยู่แล้วเกินหลุดโค้งไปไม่มีใครช่วยคุณนะห้ามแซงนะคะเพราะการแซงก็ต้องเร่งความเร็วใช่ไหมถ้าเป็นทางโค้งถ้ากุดโลหลุดโค้งไปแย่เลยนะห้ามแซงทางโค้งนะคะอันตรายทางโค้งห้ามแซงหลุดโค้งไม่ได้นะคะอันตรายมากแล้วก็ห้ามแซงตรงสี่แยกนะคะการแซงต้องเร่งความเร็วแล้วก็สี่แยกเนาะทางตัดกันเราเห็นแล้วเกิดมีรถออกมาบุมทำไงเราก็เร่งความเร็วเต็มที่แล้วรถกำลังจะออกมาเราแซงรถตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยเป็นสี่แยกอะ เราเร่งไปรถก็ออกมาพอดีบุมนะคะหน้าไม่ได้นะคะตรงสี่แยกห้ามแซงทางโค้งห้ามแซงทางม้าลายห้ามแซงไปเป็นอันขาด แอนแล้วก็ gedragscode voor motor en auto นะคะ Auto en motor โมอ่าเขาเรียกว่าไอจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะเขาเรียกว่า gedragscode voor wie geschreven นะคะคือสำหรับผู้ขับขี่ยานยนต์และผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะที่วิ่งบนทางด่วนได้นะคะ ป้ายนี้ที่เป็นป้ายลูกศรอ้วนๆสี่เหลี่ยมนะคะป้ายแบบนี้ ป้ายแบบนี้ ที่เป็นป้ายสีฟ้าๆแล้วก็เป็นลูกศรอ้วนๆชี้ไปข้างหน้านะคะเขาเรียกว่าป้ายวันเวย์รถวิ่งทางเดียวตรงทางออกที่เราจะออกมานะคะแค่มันตั้งอยู่ก็คือจะมีแค่รถออกจะมีรถรถเข้ารถวิ่งทางเดียวไปทางเดียวคือออกอย่างเดียวนะคะจะมีป้ายแบบนี้อยู่ป้ายนี้รถวิ่งทางเดียวไม่มีรถเข้ามาอย่างแน่นอนจึง จอดรถรอเลี้ยวซ้ายตรงเลนซ้ายได้เลยถ้ามีป้ายนี้อยู่แล้วก็จอดรอรอเรามันมีถนนเนาะสองฝั่งเอาออกมามีป้ายนี้ตั้งอยู่ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จอดรถตรงซ้ายได้เลยเพราะว่าเราจะเลี้ยวซ้ายคนที่จะเลี้ยวขวาก็จอดตรงขวาได้เลยเพราะจะเลี้ยวขวาเพราะว่าแน่นอนไม่มีรถเข้ามาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นอีกป้ายหนึ่งที่มีลูกศรชี้อยู่ต่อหน้าเราชี้ไปด้านซ้ายอะไรเงี้ย เราจะต้องอยู่เลนขวานะของถนน เพราะว่ารถที่จะมาจากฝั่งฝั่งขวาของเราน่ะมันจะเลี้ยวเข้ามานี่ได้ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายแต่เราต้องรออยู่เลนขวาของเราเพื่อจะจะเลี้ยวซ้ายเพราะว่ามันเป็นป้ายบังคับให้ไปซ้ายเท่านั้นเราจะเลี้ยวซ้ายแต่เราจะมาอยู่เลนซ้ายไม่ได้เพราะมันจะมีรถมาจากทางขวานะคะมันจะเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ถูกต้องต้องอยู่ทางขวาของถนนที่เราจะออกนะคะ โอเค ป้ายมันจะต่างกันมันจะต่างกันหมายถึง rotonde นะคะพูดถึงวนเวียนนะไปไปซ้ายให้อยู่เลนซ้ายถ้าเลี้ยวขวาให้อยู่เลนขวาถ้าไปตรงก็ให้อยู่เลนขวานะเทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบเป็นวงเวียนสองชั้นเนาะถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราต้องอยู่เลนซ้ายถ้าเราจะเลนเลี้ยวขวาเราต้องอยู่เลนขวาและถ้าเราจะตรงไปเราก็ต้องอยู่เลนขวาเหมือนกันนะคะเรียกว่าเทอร์โบ rotonde วงเวียนสองชั้นนะคะไปตรงกับไปขวาให้อยู่ให้อยู่วงนอกคือวงนอกของวงเวียนสองชั้นวงเวียนสองชั้นคือเทอร์โบวงเวียนเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ rotonde นะคะ ถ้าเราจะไปซ้ายเราถึงอยู่วงในนะคะ Spoorvorming spoorvorming เอ่อรอยสึกมันคือรอยถนนสึกจากรถหนักจะอยู่เลนขวาสุด เลนที่รถหนักวิ่งคือเลนที่รถบรรทุกวิ่งเลนขวาสุดนะคะนั่นคือมันจะเกิดเขาจะถามว่า spoorvorming เกิดที่ไหน rechter rijstrook อยู่ด้านขวาสุดนะคะ เพราะว่ารถหนักเขาวิ่งตรงนั้นนะคะ แล้วก็ stapelaansluiting ถนนรวมกันจากสี่เลนเป็นสามเลนนะคะมันจะสัญลักษณ์แบบนี้ อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าจำไม่ได้ ให้นับมันจะเหลือกี่เลนก็หนึ่งสองสามให้นับที่ปลายลูกศรแต่เลนแต่เดิมมันจะมีหนึ่งสองสามสี่เขาจะรวมเลนนี้เข้าด้วยกันมันจะเหลือแค่หนึ่งสองสามนะคะ โอเคเลนที่รวมกันคือเลนกลางนับเลนที่เหลือคือนับลูกศรมันจะเหลือที่เหลือเหลือที่กี่เลนเขาจะถามว่ามันจะเหลือถ้ารวมกันแล้วมันจะเหลือกี่เลนการนับคือนับที่ปลายลูกศรแต่การเขาเลนไหนมันจะรวมกันเลนกลางเขาจะรวมกันจากจากสี่มาเป็นสามนะคะ คือเลนกลางมันจะรวมกัน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งนะคะก็ เอ่อ กลับมาที่ Volgafstand ระยะตามนะคะระยะตามอยู่ที่สองวินาทีนะคะระยะตามระยะตามจะอยู่ที่ Volgafstand ที่สองวินาทีถ้าเป็นตัวเลขก็ตอบเป็นตัวเลขเหมือนเดิมสองวินาทีนะคะ ตาความห่างระหว่าง Volgafstand ดูรูปดีๆ เขาจะถามว่า mag dat นะคะเขาจะดูรูปดีๆความความความห่างระหว่าง Volgafstand เขาจะดูรูปดีๆเขาจะถามว่า mag dat ทำได้ไหมนะคะต้องดูรูปดีๆถามเป็นตัวเลขก็ตอบเป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ ที่สองวินาทีนะคะ Volgafstand นะ แล้วก็ Bromfiets Bromfiets ขับได้สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ Brommobiel ก็ขับได้สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกจาก Afrit ทุกคนต้องไปก่อน ทั้งรถทั้งคน ทั้งรถและคน จอดให้คนลงขับรถไปเนี่ยจอดให้คนลงต้องให้คนที่เดินเท้าคนพิการไปก่อน ค่อยๆเปิดประตูค่อยๆดูนะคะก็คือดูก่อนแล้วค่อยเปิดประตูออกไปนะต้องให้คนเดินต้องให้คนพิการต้องให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเขาออกไปก่อนนะคะไม่ใช่ปึ้งอ้าวชนคนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ คำว่า vermoeidheid คือ vermoeidheid นี่มันจะมีผลคือ opletten neemt af คือความเหนื่อยความเหนื่อยล้าจะทำให้ความระมัดระวังน้อยลงคำว่าน้อยลงคือ neemt af นะคะ neemt af opletten ความระมัดระวัง neemt af ลดลงนะคะ vermoeidheid vermoeidheid remweg remweg คือระยะเบรกนะคะ รถออกจากซูเปอร์ ให้เขาไปก่อน ออกจากเอ่อที่จริงออกจากซูเปอร์เนี่ยตามหลักก็คือตามหลักคือออกจากที่จอดในซูเปอร์เขาอะต้องรอให้เราไปก่อนเขาถึงออกนะคะแต่ ทางที่ดีคือเราให้เขาออกมาก่อนนะคะตามกฎเขาต้องรอให้เราไปก่อนแต่ทางที่ดีในทางปฏิบัติ เราควรจะให้เขาออกมาก่อนค่อยเข้าไปอ่านะคะ รถออกจากซูเปอร์ใช่เขากำลังจะออกซูเปอร์เขาก็เป็นกำลังออกตัวน่ะตามกฎคือเขาต้องรอให้เราออกออกไปเข้าไปก่อนหรือเสร็จเรียบร้อยก่อนเข้าไปจอดก่อนเขาถึงออกได้แต่ก็คือเหมือนกฎที่ว่าให้คนจะออกให้เขาออกไปก่อนแล้วเราค่อยเข้าก็เลยบอกว่าดีทีที่สุดก็คือให้เขาออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้านะคะคือความเร็วรอบตัวเรนเตาความเร็วรอบ เอ่อหมุน หมุนรอบเออความหมุนรอบก็คือถ้าเกียร์ต่ำความเร็วรอบจะสูงถ้าเกียร์สูงความเร็วรอบจะต่ำนะคะเนี่ยเกียร์สูง เกียร์สูงความเร็วรอบต่ำถ้าเกียร์ต่ำความเร็วรอบสูงถ้าเกียร์สูงความเร็วรอบต่ำประหยัดน้ำมันถ้าเกียร์ต่ำความเร็วรอบสูงกินน้ำมันอ่าวิธีจำ <laughs> ความเร็วรอบ โอเค Toerenteller คือที่นับเครื่องวัดความเร็วรอบของรถนะคะ ถ้ามันเสียถ้ามัน defect นะคะ คือก็สามารถขับได้ก็สามารถขับต่อได้ไม่เป็นไรก็ไปที่ศูนย์ไปซ่อมนะให้มันทำงานนะคะ ไม่มีเครื่องวัดความเร็วรอบก็ไม่เป็นไรยังไปได้อยู่พังไม่ทำงานนะคะ Snelheidsmeter เครื่องไอ้นี้คือที่วัดความเร็วนะคะ ที่จับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ห้ามไปต่อเด็ดขาดถ้ามันพังต้องเข้าศูนย์เท่านั้น หรือไม่ขับไปศูนย์ก็ต้องเรียกช่างมาดูที่ต้องเรียกช่างมาดูหรือต้องมาลากไปค่ะ ถ้าในเคสนี้นะขับห้ามขับเลยเพราะว่าอันตรายมากนะคะ คือในเคสของไฟขาวกระพริบ ตรงทางรถไฟคือไม้กั้นกำลังจะเปิดนะคะ เราไปได้นะคะ ไฟขาวกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ ไม้กั้น slagboom กำลังจะเปิดขึ้นนะคะ Wisselende snelheid การขับรถที่เปลี่ยนเกียร์ขึ้นเกียร์ลงเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆบ่อยๆคือเปลืองน้ำมันนะเขาบอกว่า wisselende snelheid เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเนี่ยอย่างเวลารถติดนะคะเปลี่ยนแล้วก็ขับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็คือการเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ คือ wisselende snelheid เนี่ยเปลืองน้ำมันนะคะ การเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆเขาเรียกว่า cruise control cruise control เนี่ยมันช่วยยังไงนี่มันมีข้อดียังไง มันช่วยให้ประหยัดน้ำมันเพราะขับที่ความเร็วรอบสม่ำเสมอ และความเร็วสม่ำเสมอคือมัน control ไว้ใน cruise control เนี่ยมันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะคะดีเซลการรถดีเซลเนี่ยมันจะปล่อย ซี โอ ทู ซี โอ ทู มันจะปล่อย ซี โอ ทู สูงกว่ารถเบนซินนะคะ รถดีเซลจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่ารถเบนซินนะคะ Juiste verloopafstand is besparen benzine เขาว่าการขับด้วยความเร็วที่ไม่ใช่ความเร็วสิ verloopafstand ระยะ afstand ที่ houden เนี่ยระยะห่างเนี่ยที่ถูกต้องนะ juist ที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสม จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะคะ Extra gewicht น้ำหนักที่เพิ่มเข้ามานะคะ จะมีผลกับ remweg และก็ brandstof มีผลกับระยะเบรกนะคะ แล้วก็มีผลกับน้ำมันด้วยนะคะ Extra gewicht รถขนหนักอะรถบรรทุกหนักนั่งหลายคนขนของหนักอะมันจะมีผลกับการเบรกเห็นไหมรถที่รถรถที่หนักๆอะเบรกกว่ามันจะอยู่นะมันก็ลอยไปอะไรเงี้ย แล้วก็กินน้ำมันด้วย ก็รถวิ่งรถเปล่ากับวิ่งรถขนของเนี่ยรถขนของจะกินน้ำมันนะคะ วิ่งรถเปล่าจะไม่กินน้ำมัน แล้วก็การเบรกเหมือนกันรถที่บรรทุกหนักสังเกตไปรถสิบล้อมันปล่อยใส่เลยมันเบรกไม่อยู่ <laughs> ระยะเบรกมันยาวนะคะ คือข้อนี้ก็คือ extra gewicht remweg en brandstof มีผลกับกับระยะเบรกแล้วก็มีผลกับน้ำมัน การใช้น้ำมัน Hoge versnelling การขับด้วย versnelling เกียร์เกียร์ที่สูงประหยัดน้ำมันนะคะ Laag versnelling เปลืองน้ำมัน การขับรถเกียร์ต่ำเปลืองน้ำมันนะคะ คนที่นี่เขาเลยเลือกขึ้นทางด่วนกัน ขึ้นทางด่วนมันขับได้เร็วจะประหยัดมันถ้าเรามา binnendoor เนาะค่อยๆไปแล้วก็เบรกแล้วก็ขับแล้วก็ไปก็เปลืองน้ำมันนะคะ รถยนต์กับมอมอเตอร์ไซค์ ชนกันบ่อยที่ไหนเขาบอกว่าเห็นไหมมันจะมีคำถามนะ รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ชนกันบ่อยที่ไหนที่สี่แยกนะถ้าใครแปลคำถามได้แล้วคือรู้เลยคำตอบคือที่สี่แยกแล้วก็ถ้าบอกว่าถ้า lage versnelling คือมันเปลืองน้ำมัน hoge versnelling คือประหยัดน้ำมัน Extra gewicht มีผลกับ remweg แล้วก็ brandstof juiste voor afstand is benzine besparen นะคะมันจะมีดีเซลให้ปล่อย ซี โอ ทู สูงกว่าเบนซิน จำเลยนะคะ Cruise Control ช่วยประหยัดน้ำมัน Wisselende snelheid เปลืองน้ำมัน จำนะคะ ก็เลยบอกว่า snelheidsmeter พังขับต่อไม่ได้ Toerenteller พังไปต่อได้ นะคะ เส้นทึบขอบ เอ่อวิธีสังเกตคือเส้นทึบขอบถนนเส้นทึบทั้งแถบหรือเส้นทึบคือเรารู้เลยว่าไม่มีรถหรือใครเข้ามา ในเลนวิ่งนะคะจะไม่มีจะไม่มีจะไม่มีใครเข้ามาจอยนะคะเส้นประข้างข้างถนนบอกว่าอาจจะมีรถอื่นเข้ามาได้ทุก ทุกทางทุกอย่างเข้ามาได้นะคือเป็นเส้นประเกิดเราออกได้เข้าเข้าได้นะถ้าเป็นเส้นประนะคะสีเหลืองบนถนนเป็น การขีดสีเหลืองสัญลักษณ์ต่างๆสีเหลืองบนถนนที่เป็นเส้นอะไรต่างๆเป็นสัญลักษณ์ชั่วคราวนะคะไม่ใช่เส้นไม่เป็นเป็นเป็นเส้นชั่วคราวเป็นสีชั่วคราวนะคะใช้ในการถนนที่เขากำลังซ่อมกำลังปรับปรุงกำลังทำจะเป็นเส้นสีเหลือง omleiding ป้ายก็เป็นสีเหลืองนะคะเส้นที่เขาขีดให้ใช้เลนที่เขาขีดใหม่ให้ใช้ก็เป็นสีเหลืองนะคะถ้าขีดเส้นสีเหลืองแล้วเส้นสีขาวก็คือ niet geldig นะไม่ไม่ใช่ยึดตามเส้นสีเหลืองนะคะถ้ามีเส้นเหลืองชั่วคราวเส้นสีขาวก็คือ ไม่ใช้นะคะ เส้นเส้นสีเหลืองบนถนน สิ่งที่ต้องระวังคือถนนลื่น ถนนกำลังซ่อมนะคะอาจจะมีถนนลื่นถนนกำลังซ่อมนะคะป้ายเหลืองคือป้าย omleiding ที่มีป้ายเหลืองๆและมีลูกศรชี้แล้วก็ A นะมีเลขหมาย A ก็คือ R หรืออะไรของเขาก็ตามเป็น omleiding หมายเลขอาจจะเส้นนี้ไปตามอักษร A เส้นนี้ไปตามอักษร B อะไรประมาณนี้นะคะเป็นป้ายสีเหลืองเป็นป้าย omleiding แล้วก็นะคะการที่จะออกจากทางด่วนนะคะคือการที่จะออกจากทางด่วนสิ่งแรกที่ต้องทำคือคุณต้องลดความเร็วให้ได้เพราะเราวิ่งเป็นร้อยเนาะอยู่บนทางด่วนพอเราออกจากทางด่วนจะได้แค่ความเร็วที่แปดสิบนะคะสิ่งแรกที่ต้องทำคือลดความเร็วให้ได้นะเพราะเราต้องออกไปถนนที่วิ่งแปดสิบจากที่เราวิ่งมาเป็นร้อยเนี่ยอันอย่างแรกเลยคือต้องความเร็วให้ได้นะคะแล้วข้อต่อมาคือเอ่อเราจะปิดไฟเลี้ยวตรงไหนพอก่อนออกมาเราก็คือเปิดไฟเลี้ยวที่ระยะสามร้อยเมตรอะเนาะก่อนจะออกเนาะแล้วคราวนี้คำว่าปิดเมื่อไหร่ก็คือปิดไฟเลี้ยวหลังจากผ่าน บล็อกไปแล้วบล็อกในที่คือที่เป็นรูปบล็อก markering ก็คือที่เป็นรูปสีรูปรูปขาวๆอ่ะเป็นบล็อกอย่างเงี้ยคือปกติมันเป็นขีดเนาะไอ้นี่มันจะเป็นก้อนเป็นขีดขาวๆก้อนก้อนเป็นก้อนๆน่ะจะมันเขาเรียกว่า blokmarkering นะคะให้ผ่าน blokmarkering ไปแล้วเราก็ปิดไฟสัญญาณได้นะคะ จะออกทางด่วนต้องเปิดไฟสัญญาณรถอื่นจะได้เห็นว่าเรากำลังจะออกเขาจะได้รู้ว่าเออคันนี้จะออกนะไม่ใช่จะเข้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องเปิดไฟสัญญาณให้เห็นว่าฉันกำลังจะออกนะอะไรเงี้ยค่ะ วงเวียนวงเวียนจะเจออะไร เราหวังว่าเราจะเจออะไรในวงเวียนนะคะวงเวียนนะคะวงเวียนเราจะเจออะไร เจอ motorvoertuigen ก็คือเจอรถยนต์เจอยานยนต์นะคะในวงเวียนแล้วก็ ไฟ เจอไฟกระพริบตามสี่แยกตอนกลางคืนให้หยุดสองวินาทีเห็นป้าย stop อ่ะเราต้องหยุดสองวินาทีนะเจอไฟกระพริบกระพริบกระพริบคือให้หยุดสองวิดูก่อนไม่มีอะไรเราค่อยไปนะคะ streep voor ให้จอด ให้จอดก่อนเส้นนะคะก็พวกตรงมีสี่แยกเนาะแล้วไปขีดขีดแล้วก็มี streep มีเส้นทึบอ่ะการจอดรถอ่ะให้เวลารอให้จอดหลังเส้นนี้ค่ะ streep voor ให้จอด ก่อนเส้นไม่ใช่ไปจอดหลังเส้นหรือคร่อมเส้นนะ มันจะมีสี่แยกเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์แล้วก็มีขีดเส้นขาวๆทึบๆอ่ะให้เราจอด voor streep voor ให้ก่อนก่อนเส้นไม่คร่อมเส้นหรือเกินเส้นไปนะคะการจอดรถรอตรงไฟแดงนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสองกี่นาทีแล้วเนี่ยกำลังพอดีเนาะไม่ยาวไปไม่สั้นไปนะคะโอเคค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะก็อ่านไปตีความหมายไปด้วยกันเราก็จดมาแล้วเราก็ลืมไปแล้วบ้างก็พยายามทำความเข้าใจกันแบ่งๆกันไปเนาะจ้าหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ